สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศภายในโครงการกันค่ะ ตรงนี้นะคะที่ยืนอยู่ก็จะเป็นในส่วนของหน้าออฟฟิศนะคะ ที่เห็นนะคะก็จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ เฟสใหม่นะคะ ตอนนี้ก็มีบ้านพร้อมอยู่พร้อมโอนแล้วนะคะ
ค่ะฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นบ้านพร้อมอยู่พร้อมโอนนะคะ เนื้อที่จะอยู่ที่ หกสิบห้าถึงแปดสิบสี่ ตารางวาเลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นบ้านที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ แต่เราก็เปิดให้จองแล้วนะคะ เนื้อที่จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวาเลยค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเรานะคะ ก็จะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ บริเวณบ้านของเรานะคะ มีบริเวณทุกหลังเลยนะคะ เราก็มีการปลูกหญ้าไว้ให้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จองบ้านอยู่ที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหาบ้านก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่โครงการของเราค่ะ
วันนี้สำนักงานขายของเราก็เปิดทำการนะคะ ท่านไหนนะคะที่อยากจะเข้ามาชมบ้านเข้ามาชมโครงการนะคะ มาได้เลยนะคะที่สำนักงานขายของเราค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะพามาชมบรรยากาศนะคะ ภายในของโครงการกันค่ะ
ถนนภายในโครงการนะคะ ก็กว้างถึง สิบ เมตรเลยนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ
ทาวน์โฮมสองชั้นของเรานะคะ ก็จะมีสองฝั่งนะคะ เมื่อกี้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับสำนักงานขายนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหรือว่าทาวน์โฮมสองชั้นนะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยนะคะ
ค่ะ มีทั้งส่วนลดแล้วก็ของแถมนะคะ
ทาวน์โฮมสองชั้นของเราตอนนี้ก็เหลือเพียงไม่กี่หลังแล้วนะคะ
ทาวน์โฮม ในส่วนของทาวน์โฮมนะคะ ก็จะมีสามห้องน้ำ สามห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ ก็จะมีที่จอดรถหน้าบ้านนะคะ ได้ถึงสองคันเลย
ถนนภายในโครงการของเรานะคะ กว้างมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ โครงการของเราตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าเดินทางสะดวกนะคะ ติดถนนสายเอเชียถนนสายหลักเลยนะคะ ลูกค้าจะเดินทางไปสามจังหวัดนะคะ จะเดินทางเข้าหาดใหญ่หรือว่าจะไปสงขลานะคะ ก็สะดวกมากเลยนะคะ ด้านหน้าของเราก็เป็นถนนสายเอเชียนะคะ
ค่ะ แล้วก็รอบๆโครงการนะคะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ เยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดนะคะ ร้านสะดวกซื้อนะคะ ธนาคารนะคะ ก็มีนะคะ
นี่นะคะ ทาวน์โฮมสองชั้นของเรานะคะ ยังว่างอยู่ค่ะ มีถึงสามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ ลูกค้าที่บ้านไหนมีสมาชิกเยอะนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะว่าทาวน์โฮมสองชั้นของเราก็ตอบโจทย์นะคะ จากด้านหน้านะคะ เข้ามาด้านในก็ไม่ไกลนะคะ
ถนนภายในโครงการก็สามารถวนรถได้เลยนะคะ
ถนนเส้นนี้นะคะก็มีรถประจำทางผ่านทุกสายเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็จองบ้านอยู่ที่ทั้ง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทั้งทาวน์โฮมแล้วก็บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ
ลูกค้านะคะที่ชอบทำเลตรงนี้นะคะ ก็ เข้ามาชมโครงการได้นะคะ
ค่ะ ตรงนี้คือน้ำไม่ท่วมนะคะ เหมือนลูกค้าบางคนก็จะกังวลเรื่องน้ำท่วมนะคะ ตรงนี้บอกเลยนะคะว่าน้ำไม่ท่วมนะคะ
เรามีโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้ามากมายเลยนะคะ สำหรับช่วงนี้ นี่ก็จะเป็นในส่วนของทางเข้าของโครงการนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับถนนสายเอเชียนะคะ ลูกค้ามาจากสามจังหวัดนะคะ โครงการของเราก็จะอยู่ทางซ้ายมือเลยนะคะ ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงนาหม่อมค่ะ ถ้าลูกค้ามาจากหาดใหญ่นะคะ สังเกต เค เอ็น เค แล้วก็ขนมบ้านโกไข่ค่ะ โครงการของเราก็จะอยู่ทางขวามือนะคะ ลูกค้าไปกลับรถ ได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะว่า เดินทางสะดวกนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะ ตรงนี้เป็นทำเลที่ดีที่สุดนะคะ ที่มอบให้กับลูกค้านะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ